ฉนวนความร้อน Miccell เพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณ
สวัสดีครับ ขอนำท่านเข้าสู่รายการเพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณช่วง Better Your Home ครับท่านผู้ชมครับ ปัญหาเรื่องเสียงก้องเสียงสะท้อนในห้องดูหนังฟังเพลงเนี่ยนะฮะเป็นปัญหาที่ใหญ่ แล้วก็ถือว่าเป็นปัญหาที่รบกวนต่อการฟังเพลงอย่างมากๆนะครับ เพราะมันจะทำให้การฟังเพลงเนี่ยไม่ได้อรรถรสในการฟัง แถมเอ่อเสียงที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียงอาจจะผิดเพี้ยนไปได้นะครับ ปัญหาเหล่านี้จำเป็นต้องแก้ไข และต้องเป็นการแก้ไขอย่างถูกวิธีด้วยนะครับ วันนี้ผมได้นั่งคุยกับคุณเทพฤทธิ์ปริปริสุทธิขันธ์นะครับ ซึ่งเป็นวิศวกรประจำบริษัท Miccell ซึ่งจะมาให้ข้อมูลในส่วนของการแก้ปัญหาเหล่านี้ สวัสดีครับคุณเทพฤทธิ์ครับ
สวัสดีครับ
คุณเทพฤทธิ์ครับปัญหาที่เกิดการเสียงก้องเสียงสะท้อนตรงนี้นะฮะมันเป็นยังไงฮะ
ก็เกิดจากห้องที่มีผนัง
ครับ
เรียบแข็ง
ครับผม
ครับผมที่ที่เสียงเนี่ยตกกระทบและสะท้อนไปสะท้อนมานะครับ
ครับผมครับทีนี้วิธีการแก้ไขที่ถูกต้องเนี่ยนะฮะเรามีหลักการแก้ไขอย่างไร เพราะว่าเราจะต้องเรียนรู้ถึงตัวตัวเอ่อเสียงที่มันสะท้อนหรือเปล่า
ครับผม
นะครับ แล้วเสียงที่มันสะท้อนเนี่ยมันมีค่าไหม
มีครับผม
มีค่าของของเสียงสะท้อนใช่ไหม
ใช่ครับ
เราจะทราบได้อย่างไร
อย่างแรกที่เราต้องทำนะครับสำหรับห้องทั่วๆไปเนี่ย เราต้องมีเครื่องมือวัด
ต้องมีเครื่องมือวัด
ใช่ครับซึ่งเครื่องมือวัดเนี่ยจะวัดค่าเขาเรียกว่า
ครับ
RT 60
ครับผม
ซึ่งใช้มา
RT 60 ตัว RT นี่ย่อมาจากอะไร
ย่อมาจาก reverberation time
Reverberation time ครับ
ครับผม ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยก็เป็นเสียงก้องสะท้อน
เสียงก้องเสียงสะท้อน เสียง
เสียงเวลา
reverb ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ถ้าถ้าที่เขาบอก reverb นี่มันเป็นเสียงที่จะมีหางเสียงที่ยาวออกไป
ใช่ครับ
กว่าเท่าที่แทนที่มันจะหยุดแล้วมันไม่หยุด
ใช่
มันมีเสียงที่ยาวออกไปนี่คือเสียง reverb ใช่ไหม
ใช่ครับ
จำเป็นต้อง
ต้องมีการวัดค่าครับผม
กำจัดมันออกไป ครับผม แล้วเอ่อในส่วนของตัวนี้เราต้องใช้อุปกรณ์ ใช้ใช้ตัวเราเองวัดได้ไหม
อ๋อไม่ได้ครับผม
คนเราเนี่ยสามารถวัดได้ไหม
ครับไม่ได้ครับ
เหรอ
ซึ่งหูของคนแต่ละคนเนี่ย สามารถรับเสียงได้ไม่เท่ากัน
ครับ
สมมุติว่าเราให้คนอายุสูงสูงหน่อย
ครับ
มานั่งฟังเขาจะไม่ได้ยินเสียงความถี่สูง
ครับ
ชัดเท่ากับคนที่ยังมีอายุน้อยๆ
ครับ
ครับผม
จำเป็นต้องใช้เครื่องมือในการวัด
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วเครื่องมือในการวัดมันต้องมีการคำนวณไหม
มีการคำนวณครับ
และการคำนวณวิธีการคำนวณคำนวณยังไง
หลัง
เอาคร่าวๆง่าย
หลังจากที่เราวัดค่า RT 60 มาได้เนี่ย เราจะเราจะทราบว่าแต่ละความถี่ในห้องเนี่ยมีมีค่าความก้องเป็นวินาทีเท่าไหร่
ๆครับ อือฮึ เป็นวินาที
ใช่ครับ
ครับ
บางห้องอาจจะ 0.6
ครับ
บางห้องอาจจะ 1 อาจจะ 2 วินาที
ครับ
ก็แล้วแต่ห้องนะครับ
อือฮึ
ซึ่งเวลาตัวนี้สามารถนำกลับมา convert
ครับ
เข้าสู่สมการในการคิดหาพื้นที่ในการติดตั้ง
ครับผม อือ
ปริมาณในการติดตั้งวัสดุ absorb หรือ diffuser ในห้อง
ครับเพื่อกำหนดวัสดุที่เอาไปใช้ซับเสียงหรือเป็นตัวสะท้อนเสียง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอ๋อตัวนี้ก็จะมีค่าตัวนี้มาคำนวณใช่ไหมฮะ
ครับผม
เอ่อแล้วตามที่ผมเอ่อกล่าวมาแต่ต้นว่าถ้าเกิดสมมติไอ้ตัวค่าไอ้ RT ตัวเนี้ยนะฮะคือ Reverberation Time ตัวเนี้ยถ้ามันมีมากเนี่ยมันจะส่งผลต่อการฟังอย่างไร
ถ้ามันมีมากนะครับ เสียงที่เราได้ยินเนี่ยจะมีหางเสียงที่ยาว
ครับ
เมื่อเสียงแรกมาแล้วมีหางเสียงยาว เสียงที่สองตามมาเนี่ยจะถูกรบกวน
ครับ
ทำให้เสียงที่เราได้ยินเนี่ยไม่ชัดเจน
ครับ
ส่งผลต่อการฟังต่อการรับรู้
ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเสียงที่ดังจากเครื่องเสียงก็จะผิดเพี้ยนไปด้วย
ใช่ครับผม
ครับผมเอ่อแล้วในส่วนของตัวเนี้ยอุปกรณ์ตัวเนี้ยเอ่อจำเป็นต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญใช่ไหมเพื่อไปตรวจวัดผู้ที่มีความรู้แล้วก็จะต้องใช้อุปกรณ์ในการวัด
ครับผมทาง Miccell เรามีทีมงาน
มีทีมงานไหมมีใช่ไหม
ครับมีทีมงานที่ชำนาญทางนี้
ครับ
มีเครื่องมือวัด
ครับ
สามารถเข้าไปหน้างานแล้วก็วัดค่า RT 60 ได้
ได้ด้วย
ครับ แล้วก็สามารถแนะนำได้ว่าควรจะใช้พื้นที่เท่าไหร่
ครับ
ครับผม
การวัดค่า RT 60 ตัวเนี้ยจำเป็นไหมว่าต้องวัดเฉพาะในส่วนของห้องดูหนังฟังเพลง
ไม่จำเป็นครับ
ห้องอื่นๆล่ะ อย่างห้องประชุมห้องพวก hall พวกลักษณะของ music hall พวกนี้นะฮะ ห้องโถงใหญ่ๆเนี่ยสามารถวัดได้ไหม
วัดได้ครับ
แล้วก็กำหนดวิธีแก้ได้ไหม
จริงๆเนี่ยทุกห้องที่มีปัญหาเรื่องด้านอะคูสติกนะครับ
ครับ
เราจะมีการวัดค่า RT 60 ทุกห้อง
อืม
ที่จะที่จะทำการแก้ไขนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็มาคำนวณตามที่ได้กล่าวมาข้างต้น
ครับ
ครับผม
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญ
ใช่ครับ
ในการที่จะต้องมาคำนวณแล้วก็มากำหนดวัสดุที่จะใช้ในการซับเสียงหรือสะท้อนเสียงต้องหาตัวนี้ก่อน
ใช่ครับ
ครับโอเคครับ แล้วในส่วนของวัสดุซับเสียงหรือวัสดุสะท้อนเสียงนะฮะหรือเราเรียกว่าฉนวนเสียงในในของ Miccell ที่มีขายอยู่เนี่ยนะคือ Absolute Sound Set เนี่ยมีตัวใดบ้างที่มาใช้ในการแก้ปัญหาในตัว RT60 ตัวนี้
ผลิตภัณฑ์ทุกตัวเลยครับ ที่มีใช่ครับที่ที่เราผลิตเนี่ยสามารถนำมาแก้ไขปัญหาเรื่อง
ทุกตัว ครับ
RT 60 ได้ทุกตัว
ได้หมดเลย
ใช่ครับผม
ครับผมแล้วลักษณะการเพราะว่าตัวนี้มันจะกล้องอยู่ในห้องตลอดใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอาจจะอยู่มุมใดจะติดตั้งตรงใด ตรงที่ใดนี่ก็ได้หมด
ใช่ครับ
สามารถที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้หมด
ครับผม
ครับผมครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือเสียงก้องเสียงสะท้อนนะฮะที่เกิดภายในห้องดูหนังฟังเพลง หรือไม่ใช่ดูหนังฟังเพลงอย่างเดียวนะฮะเป็นห้องประชุมก็ได้นะฮะหรือจะเป็นห้องโถงใหญ่ ๆ ก็ได้นะตัว RT60 หรือค่า
Reverberation time
Reverberation Time นะฮะตัวนี้ถือว่าเป็นตัวสำคัญนะฮะเพราะถ้าเราต้องหาตัวนี้ก่อนแล้วเราถึงจะมากำหนดวัสดุที่ใช้ในการซับเสียงหรือสะท้อนเสียงได้ครับก็ต้องขอบคุณคุณเทพฤทธิ์นะฮะที่วันนี้มาให้ความรู้กับเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับเราหมดเวลาแล้วผมกับคุณเทพฤทธิ์ขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันในโอกาสหน้า สวัสดีครับ
ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ บริษัท Miccell จำกัดโทร 02 380 6960ถึง1.